โอ้เยอะจัง
ก็ในโอกาสนี้นะครับท่านหัวหน้ารังสรรค์นะครับท่านได้ฝากเงินไว้ 20,000 บาทนะครับเพื่อมาสนับสนุนกิจกรรมของพวกเราในวันนี้นะครับเพื่อเป็นของรางวัลต่างๆนะครับในโอกาสนี้ก็ขอมอบให้กับท่าน ตัวแทนนะครับของชมรมนะครับ
20,000 บาทขอเสียงปรบมือให้กับท่านสสอรังสรรค์พนานุสรณ์ครับ เอาละครับจากนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาท่านผู้ช่วยครับ
ครับเดี๋ยวมอบเลยเนาะ
มอบทองเลย
พี่น้องจะได้มีความสุขเยอะๆ
เอา จับก่อนศูนย์ไหน ชื่อเยอะจัง ผ่านไปแล้ว3โซนหมดสิทธิ์แล้ว เดี๋ยวให้ท่านอ่านเลยครับเดี๋ยวให้ท่านอ่านเลย
ครับที่5ขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อยครับ5รปสต อ้าวเขย่าก่อนเด้อเนี่ย สแกซัม สแกซัม รายชื่อมา
ทับสแกซัมทับสแกซัม โอ้สแกซัมอยู่ตรงไหนครับยกมือหน่อยสแกซัมผมกลับไปหมดแล้วเหลืออยู่20 คน โอ้ผมสงสัยจะได้นับอีกหรือเปล่าผมเตรียมนะพี่ เอาอะไรนะมานี่ไง
เป็นผู้ชาย นามสกุลลงท้ายด้วยแก้ว นายสุนทรวงแก้ว มาไหม
สุนทรวงแก้ว
หนึ่ง
สุนทร1สุนทร 2สุนทร
สอง
หมดสิทธิ์ครับจับใหม่ครับ ผมทวนนะครับผมทวนนะครับสุนทร1สุนทร2สุนทร จับใหม่นะครับโอเคครับ
ท่านผู้โชคดี ผู้ชายอีก นะครับ
มีแต่ผู้หญิงทำไมได้ผู้ชาย
นายยศ นิธิภพวงสุวรรณ นิธิภพวงสุวรรณ
นายยศนิธิภพ1ยศนิธิภพ2ยศนิธิภพ3ชื่ออ่านยาก